โอเคครับ คุณวัฒนาที่สกลนครนะฮะ คุณวัฒนานะครับ ที่สกลนครที่เลี้ยงไก่นะฮะ นี่เครื่องของคุณนะครับ เราหยิบไข่ใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่เครื่องคุณนะครับ ผมทำเสร็จให้เรียบร้อยแล้ว ถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนส่งนะครับ ว่าทำงานแบบไหน เจ๊เจ๊หยิบไข่ใส่หน่อย โอเคนะครับ คุณวัฒนาสกลนครนะครับ นี่เครื่องคุณนะฮะ หยิบไข่นู้นใส่ ฐานนี้ปรับสูงต่ำได้นะ ให้ไหลเร็วไหลช้า อันนี้ผมตั้งไปให้ ระดับกำลังดีแล้วนะครับ ไม่ไหลแรงไป ไข่จะค่อยๆไหลมานะครับ เครื่องทำงานไปอย่างนี้นะ ยกช่างทีละฟองนะครับ อันนี้คือชุดเบรกมันนะครับ ไข่วางเบรกแตะปล่อยช่าง ครับ ตอนใช้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ พอแล้วเจ๊ อันนั้นไม่ต้องละไม่ต้องละ จะยกช่างทีละฟองนะครับ ตอนใช้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาอย่างนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอตามมาให้สามคลิปนะ นะครับ โอเคนะครับ คุณวัฒนาสกลนครนะครับ